ปุยฝ้ายยังไม่ได้เก็บไข่เผยมีภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังในรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดแต่งงานกับสามีนอกวงการมาเกือบ3 ปีแล้ว ปุยฝ้าย AF หรือปุยฝ้ายณัฐพัฒน์วิภัทรเดชยังไม่มีวี่แววเรื่องทายาทล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดทางช่อง YouTube ของแก้มบุ๋มปรียาดาเริ่มจากอัปเดตชีวิตช่วงนี้ว่าอยู่แต่ในครัวอย่างเดียวไม่รับงานวงการบันเทิงนะคะหมดเวลาของเราแล้วล่ะแก่แล้วด้วยแล้วก็อยู่โรงงานเป็นหลักหรือจะมีลูกรอก่อนรอแก้มบุ๋มก่อนเก็บไข่หรือยังยังไปเก็บที่โรงพยาบาลพี่พีทได้ไหมตอนนี้ไม่มีประจำเดือนแล้วสงสารไหมไปตรวจก็คือเป็น PCOS ภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังช่วยไปคุยกับพี่ตามสามีให้หน่อยว่าการเก็บไข่มันไม่ได้เป็นอะไรแล้วเขาบอกว่าแล้วคนสมัยก่อนทำไมถึงคลอดกันได้ เริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงยังไงก็เข้า AF เลยแต่ถ้าก่อนเข้าวงการก็ไปประกวดเวทีต่างๆเห็นแบบนี้ได้ถ้วยพระราชทาน2 ใบนะเป็นดวงด้วยเวลาไปปีนั้นขึ้นเวทีไหนเราก็ได้ทุกเวทีเป็นปีที่เราเหมือนล่ารางวัลเลยพอได้ถ้วยพระราชทานเราก็เลยเซ็นสัญญากับอีกค่ายหนึ่งรอออกอัลบั้มแต่ก็ยังไม่ได้ออกสักทีก็เลยออกมาประกวด AF ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิง ทำไมถึงไปประกวด AF แล้วเราดูดวงก่อนไปไหม เพื่อนลากไปเราก็ไปพอร้องเพลงก่อนพอร้องเพลงเสร็จโทรหาหลวงพี่เลยหนูจะเข้า12 คนไหมถ้าเข้าหนูจะต้องไปคืนสัญญาที่เซ็นไว้หลวงพี่เลยบอกไปคืนเลยเข้าแน่นอนแล้วเราก็เข้ารอบเหมือนที่หลวงพี่ว่า คิดจะกลับมาทำงานวงการบันเทิงไหมยากนะมันน่าจะเป็นบางอันละครไม่ได้รับเลยพอเวลาขยับปุ๊บมันก็มาชนเวลาการทำน้ำพริกตอนนี้น้ำพริกเหมือนลูก เราฟูมฟักมาพอเราคลอดเขาออกมาเราก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเหมือนหาเจอแล้วว่าความสุขเราคืออะไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหันหลังเลยซะทีเดียวงานไหนที่เรารู้สึกว่ายังแฮปปี้จะไปทำก็ไปอยากร้องเพลงอยู่ก็ไปหรือหลังจากมีลูกเสร็จแล้ววัยสัก40 กว่าถ้าเกิดมีผู้จัดอยากจะให้ไปเล่นบทแม่แล้วเราคิดถึงก็อาจจะไป